ในค่ำคืนวันอังคารนี้ อาจารย์คงมีเรื่องราวว่าด้วยกฎแห่งกรรมอีกเรื่องหนึ่งมาฝากกัน เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวพ่อค้าแม่ขายและผู้ที่ประกอบอาชีพค้าขายเป็นอย่างยิ่ง เป็นเรื่องที่สอนให้รู้ว่า การคดโกงแม้เพียงเล็กน้อย เมื่อสั่งสมไปนานวันเข้า มันก็จะกลายเป็นน้ำหนักอันมหาศาลที่จะถ่วงชีวิตของเราให้ตกต่ำลง ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า เรื่องนี้มีชื่อว่า ตาชั่งแบกกรรมครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ผมอาจารย์คงรายงานตัวครับ ท่านผู้ฟังครับ ศีลข้อที่สองนั้นว่าด้วยการละเว้นจากอทินนาทาน คือการลักทรัพย์ คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจว่าการลักทรัพย์นั้น หมายถึงการปล้น การขโมย หรือการหยิบฉวยเอาของของผู้อื่นมาซึ่งซึ่งหน้าเท่านั้น แต่แท้จริงแล้ว การกระทำอันใดก็ตามที่ทำให้เราได้ทรัพย์สินของผู้อื่นมาโดยไม่ชอบธรรม ล้วนจัดเป็นอทินนาทานทั้งสิ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การคดโกงตาชั่งของพ่อค้าแม่ขาย การตักตวงผลกำไรเกินควรด้วยเล่ห์เหลี่ยม แม้จะดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่กรรมนั้นไม่เคยเล็กน้อยเลย เพราะมันคือการเบียดเบียนผู้คนที่ไว้วางใจเรา และน้ำหนักของสินค้าที่เราโกงเขาไปนั้น สักวันหนึ่ง มันจะย้อนกลับมาเป็นน้ำหนักที่กดทับชีวิตของเราเอง เรื่องราวนี้เป็นเรื่องที่เล่าสืบต่อกันมาในย่านตลาดเก่าแห่งหนึ่ง ในจังหวัดราชบุรี ในตลาดแห่งนั้น มีร้านขายข้าวสารและของชำร้านใหญ่ร้านหนึ่ง เจ้าของร้านคือชายชาวจีนที่ใครๆก็เรียกกันว่า เท่าแก่กวง เท่าแก่กวงนั้นเบื้องหน้าเป็นคนอัธยาศัยดี ยิ้มแย้มแจ่มใส พูดจาไพเราะกับลูกค้าทุกคน ทำให้ร้านของแกนั้นขายดีเป็นเทน้ำเทท่า แต่เบื้องหลังรอยยิ้มนั้น ซ่อนเร้นความละโมบและจิตใจอันคดโกงไว้ เคล็ดลับความร่ำรวยของเท่าแก่กวงก็คือ ตาชั่งสองหน้าของเขา ตาชั่งของเท่าแก่กวงนั้นถูกดัดแปลงมาเป็นพิเศษ เวลาที่เขารับซื้อข้าวเปลือก หรือพืชผลต่างๆ มาจากชาวไร่ชาวนาผู้ยากไร้ เขาจะใช้ตาชั่งฝั่งที่แข็ง คือชั่งอย่างไรน้ำหนักก็จะน้อยกว่าความเป็นจริง ทำให้เขาสามารถกดราคาซื้อของจากชาวนาได้ในราคาที่ต่ำกว่าควร แต่ในทางกลับกัน เวลาที่เขาตักข้าวสารขายให้กับลูกค้า เขาจะใช้ตาชั่งอีกฝั่งหนึ่งที่อ่อน คือชั่งอย่างไรน้ำหนักก็จะเกินความเป็นจริงเสมอ หากลูกค้าซื้อข้าวสาร 5 กิโลกรัม ก็อาจจะได้เข้าไปจริงๆ เพียง 4 กิโลครึ่งเท่านั้น เถ้าแก่กวงทำเช่นนี้มาตลอดชีวิตการค้าขายของเขา เงินกำไรเพียงเล็กๆ น้อยๆ ที่เขาคดโกงมาจากชาวนาและลูกค้าในแต่ละวัน เมื่อสั่งสมนานวันเข้า มันก็ได้กลายเป็นเงินก้อนมหึมา ทำให้เขากลายเป็นเศรษฐีมีหน้ามีตาในตลาด สร้างบ้านหลังใหญ่โต และส่งเสียลูกหลานให้ได้เรียนสูงๆ โดยที่ไม่มีใครร่วงรู้ถึงความลับอันดำมืดของเขาเลย กาลเวลาผ่านไป เถ้าแก่กวงก็ได้แก่ชราลง และล้มป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บ แม้ลูกหลานจะพาไปรักษาที่โรงพยาบาลที่ดีที่สุด แต่เขาก็ไม่เคยมีความสุขเลย ในยามค่ำคืน เขามักจะนอนฝันร้าย ฝันเห็นชาวนาหน้าตาเศร้าสร้อยมายืนทวงข้าวของเขา และมักจะหวาดระแวงอยู่เสมอว่าจะมีคนมาจับผิดตาชั่งของตน สุดท้าย เขาก็จบชีวิตลงบนกองเงินกองทองที่ได้มาโดยมิชอบนั่นเอง เรื่องราวดูเหมือนจะจบลง แต่กฎแห่งกรรมนั้นเพิ่งจะเริ่มทำงานอย่างแท้จริงครับ ที่วัดซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตลาดนั้น มีพระหนุ่มรูปหนึ่งนามว่าหลวงพี่ธรรม ท่านเป็นพระที่ตั้งใจปฏิบัติกรรมฐานอย่างเคร่งครัด ในคืนหนึ่ง หลังจากที่ทุกคนจำวัดกันหมดแล้ว หลวงพี่ธรรมได้ลงมานั่งสมาธิภาวนาอยู่ที่ใต้ต้นโพในลานวัด เมื่อจิตของท่านเริ่มสงบเป็นสมาธิ ท่านก็ได้ยินเสียงประหลาดดังแว่วมาจากทางตลาด ครืด ครืด แอด โฮ มันเป็นเสียงเหมือนคนกำลังลากของหนักๆ ไปบนพื้น สลับกับเสียงครวญครางอันน่าเวทนา ด้วยความสงสัย ท่านจึงได้กำหนดจิตส่งกระแสออกไปดู และภาพที่ปรากฏขึ้นในสมาธินิมิตของท่านนั้น ก็ทำให้ท่านถึงกับตกใจ ท่านได้เห็นร่างของเปรตตนหนึ่ง มีรูปร่างสูงใหญ่ผอมโซ ผิวหนังดำเป็นตอตะโก ท้องป่องโต แต่มีปากเล็กเท่ารูเข็ม อันเป็นลักษณะของผู้ที่ละโมบในทรัพย์สินของผู้อื่น และที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือ บนบ่าของเปรตตนนั้นกำลังแบกตาชั่งโบราณอันใหญ่มหึมาอยู่ คานของตาชั่งนั้นทำจากเหล็กที่ร้อนแรงฉาน ที่ปลายข้างหนึ่งของตาชั่งนั้นว่างเปล่า แต่อีกข้างหนึ่งกลับมีของเน่าเหม็นกองพะเนินอยู่เต็มจานชั่ง ทั้งข้าวสารที่ขึ้นรา ผลไม้ที่เน่าเฟะ และเนื้อสัตว์ที่ส่งกลิ่นคาวคลุ้ง น้ำหนักของสิ่งของเหล่านั้น มันหนักหนาสาหัสเสียจนร่างของเปรตตนนั้นต้องเดินโค้งงอ ทุกย่างก้าวที่เดิน คานตาชั่งก็จะครูดไปกับพื้น เกิดเป็นเสียงครืด ครืดที่น่าขนลุก และเสียงครวญครางโฮก็ดังออกมาจากปากเท่ารูเข็มนั้น ด้วยความทุกข์ทรมาน หลวงพี่ธรรมเพ่งกระแสจิตดูให้ชัด ก็จำได้อย่างแม่นยำว่า เปรตตนนั้นคือเถ้าแก่กวงที่เพิ่งจะเสียชีวิตไปนั่นเอง ดวงจิตของเถ้าแก่กวง เมื่อสัมผัสได้ถึงกระแสจิตอันบริสุทธิ์ของพระสงฆ์ก็ได้สื่อสารความทุกข์ของตนออกมาว่า ช่วยข้าน้อยด้วย ช่วยข้าน้อยด้วย มันหนักเหลือเกิน หลวงพี่ธรรมจึงได้กำหนดจิตถามไปว่า ท่านกำลังแบกอะไรอยู่ เหตุใดจึงทุกข์ทรมานถึงเพียงนี้ เปรตเถ้าแก่กวงจึงได้คร่ำครวญตอบกลับมาว่า นี่คือตาชั่งของข้าน้อยเอง ส่วนของที่อยู่บนนี้ก็คือข้าวสารทุกเม็ด ผลไม้ทุกลูก ที่ข้าน้อยเคยโกงเขามาตลอดชีวิต บัดนี้มันได้มารวมกันและกดทับข้าน้อยอยู่เช่นนี้ ข้าน้อยหิวโหยเหลือเกิน แต่ก็กินอะไรไม่ได้ หนักเหลือเกิน แต่ก็วางมันลงไม่ได้ ต้องแบกมันเดินวนเวียนอยู่ในตลาดนี้ทุกคืน เมื่อไหร่จะหมดกรรมสักที เมื่อได้เห็นภาพและได้ฟังเช่นนั้น หลวงพี่ธรรมก็บังเกิดความสังเวชใจเป็นอย่างยิ่ง ท่านจึงได้นั่งสมาธิแผ่เมตตา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหมดที่ท่านมี ให้กับดวงวิญญาณอันแสนทุกข์ทรมานของเถ้าแก่กวง นี่แหละครับท่านผู้ฟัง เรื่องราวของตาชั่งแบกกรรม ที่เป็นเครื่องยืนยันให้เห็นว่า การคดโกงแม้เพียงขีดเพียงขีด เมื่อรวมกันเข้า มันก็จะกลายเป็นน้ำหนักแห่งกรรมอันมหาศาล ที่เราจะต้องแบกรับไว้เองไม่ใช่ใครอื่น ขอให้เรื่องนี้เป็นเครื่องเตือนใจพ่อค้าแม่ค้าทุกท่าน ให้ประกอบอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพราะกำไรที่แท้จริงและยั่งยืนนั้น หาใช่เงินตราไม่ แต่คือกุศลกรรมที่จะนำพาชีวิตเราไปสู่สุคติภูมิต่างหาก สำหรับวันนี้ อาจารย์คงก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ